สบายดีทุกคนทุกหมองทุกบอน ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกับสิบนาทีทุกคนมื้อนี้นาตาลีสิพาไปเอาหน่อไม้สร้างไผ่มาแกงทุกคนแกง แกงแบบอัน แบบไหนวะ แบบด่วนนะทุกคน แบบด่วนแบบไม่ไหวอันนี้ คืดพ่อคืดเห็นแล้วคืดอยาก สิพาไปเอาทุกคน พูดไอ้ไม้สร้างไผ่อยู่ป่าพูดเลย เขาเขาก็เลือกเหลืองเลยได้ บ่แม่นเหลืองอันคือว่าจังซั่นโอ้ย กำลังกองกำลังก้มกำลังกลมกำลัง ก้มทุกคน หากเขาในเล่าน่ะก็ยังบ่ได้หลายทุกคน กินแซ่บกินนัว ยังอยู่ประมาณ สามศอกหรือสี่ศอกเลยสิกุ้มอยู่ว่าทุกคน สิทันอยู่บ่เขาในเล่านะ คือสิทันอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวมันเหลืองแน่เลยเด้ตัวนี้มันเหลืองแน่เลย ทันอยู่ดอก กะสิพา เอฟ ซี ลงๆลืมๆเนี่ยมันได้เว้า สบายดีทุกทุกคนเด้อไปเอาหน่อไม้มาแกงมานี่ไปไปพ่อก็อยู่ป่ามันหกทุกคนมันอัน <laughs> มันแดดเลยมันหก คลิปเท่านั้นลาบเท่าน่ะก็ลงแล้ว ยังบ่ทันได้แล้วทุกคน โทรศัพท์นาตาลีกันดับมันดับ จักมันเป็นหยังทุกคน แต่ว่าสิบ่ใหญ่บ่สูงโทรศัพท์เฮาก็เอ้ยกบลิ้นกบกบ แต่ว่าบ่เห็นนาตาลีก็แสดงว่าโทรศัพท์อัน มันดับมันอันมันป่วยเลยทุกคน ไปแห้งฮ้อนแดดแห้งสิดับแล้วไป เข้าป่าเข้าห่ม ก็มาหม่องเก่าทุกคนมาบ่อนเฮายามต้อนยามโล่งโตงนี่แหละ เพราะว่าป่าไม้ก็อยู่ทางพุ่นแหละ บ้านไม้ตอกคุณแม่คักๆโอ้บ่ได้จักตอกซอยคุณแม่ทุกคนเลย ว่าอยากซอยคุณแม่อยู่ตักอันตอกบาดเข่านั่น หากได้คือจะว่าบ่มีเวลาแท้ๆบ่ เป็นจังไดคือ คือถูกกินบุหรี่ ลมพัดก็เลยจาง ผู้ใดน้อมาถูกบุหรี่แถวนี้น้อ โผล่หน้ามาให้เบิ่งแน่ ว่าสิจักตอกซอยแม่อัน ตอกมัดเข่าทุกคน หาเวลาจักซอยนางแล้วคือว่า คือว่าบ่ว่างเป็นหยังบ่ จักซอยเราอยู่ใดแม่นว่าสิบ่ซอย ก็บ่ว่างแล้วมาสิเลยบัดนี้ก็มาได้เดี๋ยวนี้มาหาเอาหน่อไม้ไปแกงเพราะว่า บ่เคยว่างบ่เคยวะบ่เคยขยะจักเทื่อ จบแกงหน่อไม้ไปไปต่อสิคลิปหนึ่งอีกบัดนี้บ่ได้ซอยแม่เลยทุกคน เหยียบเอาลงไป อ้าก็จะมาตัดหน่อไม้ หน่อไม้นี่มันจักตอกม่วนได้ทุกคน จักล่วงผัวผัวผัว จะไปทางใดดีนะทุกคน ไปทางนี้แหละ นี่คันมันได้ข้าวหน่อไม้นะ เขาเอาตอก ไม่ไปจักตอก ทีเดียวบนธรรมยามองกับคุณแม่ทุกทุกคนที่ว่าขี่เหือป่า ผ้าป่ามากระโพดนะ น้ำบกเลยเด้ นี่พ่อหน่อไม้ค่ะทุกคนเอาที่ซี่แหละ เอาไปเกง ยังคือท่านก็ดีที เอาหน่อน้อยมันนี่ละวะหน่อ หน่อใหญ่กับป้าไปเอาแนวมัน หนึ่งยอ หนึ่งหน่อ หาป่าหน่อไม้ทุกคน บ่แม่นหาป่าหน่อไม้หาอัน ขอหน่อไม้ โทรศัพท์เฮาก็ฮ้อน นางซา จากดับระดับจากฮ้อนละฮ้อนในโทรศัพท์นางทุกคนเอ้ย ไม่ใช่ได้ ถือกุ๊บฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเลย ก็ได้สามสี่ยอด แกงใส่หอยโป้ทุกคนแซ่บเลยเนาะ หอยโป้หอยจูบ กอนี่บ่มีทุกคน แสดงว่าเปล่ากอนั่น ไม่ใส่น้ำไม่ไปบ้านก็เอาแล้วนะ นั่นน้ำไปบ้านก่อนนะ เออปุ๊ เสือไผ่ก่อนนะก็มี อยู่หัวอยู่สวนพอได้กินอยู่ทุกคนน้ำไม่นอตก สิพาเราเอานะหาอันหาเอาหน่อไม้ แต่ละกอแต่ละกอ เมฆยังเข้าตา เมื่อในป่านะทุกหกทุกคน เฮามาวูป่านะเมื่อนะก็อาบน้ำอีกแล้วทุกคน มันคาย นี่ใคร เอ้า เย็นนี่ทุกคนเย็นเย็น บ่มีกอนะกอเอาทำอิฐนะมี เอารถแหละ กุบกันยะอันนักนัก จะคือเสียงต่อเฮ้ยต่อต่อนะเบิดแล้วก็โบกตานางนี่ เพราะว่านาตาลีเคยต่อต่อทุกคน เฮาเข้าป่าจังซี่แหละ มันจะมาหุ่มแท้ว่า ไปน้ำกับบ่ทัน สี่ยอดห้ายอด ก็พอแกงได้ทุกคน ทำนี่ เอาตืมอีกนิดหนึ่งเนาะ ไป ไปเอาอีกกอเก่าอะไรมันมีอยู่ อันนั่งอยากพักคะนะทุกคนเนาะ คือสีโอ้ย น้ำมันเกาะหัวเข่าทุกคน น้ำกระเทว น่าก็จะขอบุญขอบคุณเอฟซีคือเก่าแต่ละคลิปแต่ละคลิป ต้องขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆทุกคนทุกหม่องทุกบอนเด้อ ทางลาวกับทางไทยแล้วก็ทางต่างประเทศทุกทุกคน ที่เบิ่งที่ส้มนาตาลีที่ว่าบ่ บ่ถิ่มบ่ป้าบ่ยาบ่ห่างบ่บ่อยบ่ไล่ บ่ขามโฆษณาที่ว่าดูย้อนหลังเปิดถิ่มปาไว้เนาะทุกคน ขอบบุญคุณหลายๆนาตาลีก็สิอวยพรให้ได้บัดนี้ ให้ เอฟ ซี แต่ละคู่แต่ละคนนะสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้ง เมื่อถูกบ่องถูกบอนทุกทุกคนปรารถนาอะไรได้ ไหลมาไหลมาเทมา อวยพรให้ร่วมเบิดทุกทุกคน ให้ขึ้นให้เกิน น่าก็สิไปตอบอยู่คอมเมนต์นั่นตอบ สิไปตอบอยู่หน้าจอเติมอีกเด้อ หน่อไม้กินหลายมันก็โอ้ยยุงก็พอยุง กินหลายก็กดไหลย้อนทุกคนกระเพาะขึ้น น้ำท่วมมันโป้งตัวนี้นะ พ่ออะไรทำนี่แหละหายอดหกยอดทุกคน นี่นะ ยุงก็พอยุงเอาลงไป แมงอันนี้ขัวแซ่บไปทุกคน เอาไปขัวกินอร่อยได้แมงอันนี้นะ แต่ว่ามีตัวเดียว ใส่กระตานี่แหละ นี่เลยทุกคนซ้อมแรกก็ได้ซ้ำนี่ เราบ่ต้องเอาลายเพลงไว้กินแน่ ไปเก็บผักตุบผักอีฮีนต่อบัดนี้ สิมาอันยังเบิ่ง ลึงมายังเบิ่งดีคนทุกคนตูมคนที่ว่าถือปลา อุ้ย เฮ้ย จะละอูงองูเอ้ยป้าไปนี่แหละ ถืองูถือเอียนทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งใหม่เบิ่งใหม่ จะคือจะคือเอียน นี่หลุดเลย ไม่ใช่ ห้องบ่เห็นซะมีแต่กับมันลี่แหละทุกคน ซีเมน ซีเมนเอียนหรืองูแต่กระทางป้ามันนี่แหละให้แม่บ่เบิ่ง เฮาบ่เบิ่งได้ ก้อนยังทุกคนคือมาเหลืองามแท้นะ โอ้ยน่าว่าก้อนหินนี่เป็นปอมมองเป็นพองน้ำ นึกว่าทองคำนึกว่าสะดอก ก็มาเล่าถึงประเทศ คือเพิ่นเว้าว่าซะเนาะ หินทองคำ แล้วก็ปูทุกคน มาไต่ล้วนๆอยู่นะ ดิ ทางสิพามาเอาผักอัน ผักอีฮีนผักอีตบ หากมี เอฟ ซี เห็นบอกว่านาตาลีจะไปกินในผักในน้ำนะ มันอตลอพุ่นนะ กินอยู่กับบ่หลายทุกคน กินเพราะมันนัวจักหน่อย อันนี้ผักอีตบ นี่ผักอีนี่ตัวน้อยนี่ ป้าทำดำนา เอาแต่ผักอีตบนี่ก็พอแล้วทุกคน งามงาม นี่ผักอีนี่ได้นี่ ผักอีนี่ต้นน้อย อันนี้อีฮีนอันนี้นะ เสียงยัง ล่างตีนกันทุกคน จะได้อวยมึงอะไรทุกคนได้คำอะไรมานี่ บ่เป็นเพนแล้ว ห่อนน้ำถือคุกไปทำหมวกใส่ ใส่สมวกกันนอก โอ้ย เก็บผักขะแยงต่ออีกทุกคน ขาดบ่ได้คือผักขะแยงเด้อแกงหน่อไม้นะ โอ้ยถ้าบ่ต้นน้อยถ้าบัดนี้เนาะ หาบนใหม่ บุป่าเขาผัดคั้นทุกคนเก็บผักขะแยงกัน แม่นบ่นี่นะ บ่อนอื่นคือบ่ได้อึดคือในนี้นี่คืออึดแต่บ่ เอออยู่ทางตลาดไปเอาทางหน้า เด้ผักกะแยงทุกคนบ่ได้อึดนี่เด้ เก็บบ่ถึกหม่องมัน เสียงผลมาแล้วมันสิเปียกคักๆ ให้ละลายมันจังนัวทุกคน เขาจะเฮ็ดอูลู่อยู่เด้ ใส่ละลายมันจังแซ่บ เก็บมือเดียว มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งเก็บ <laughs> มือหนึ่งกำนมมันคือตลกหั่นนะเฮ้ย ทุกคนทุกคน อันตลกอันนั้นเด้ตลกมันใหญ่ยงนะ มือหนึ่งกอดคอ มือหนึ่ง มือหนึ่งกำนม มือหนึ่งเก้สินนะว้ายสบายลายมือแท้ ได้กลับหนึ่งทุกคน แล้วว่ะ มือแก้สินบ่แม่นได้แล้วว่ามือข่อยเองแล้วว่ะ <laughs> มันบ่ทันใจเรา พอแล้วทุกคนหอมแล้วทำนี่ก็ได้ ผู้มืดผ้ามืดพ้นดังโอ้โอ้กันทุกคน ไปเมื่อ เมื่อเด้อหน้าตาลีเอ้ยพ้นที่ตกห้ำเด้อ นี่แหละทุกคนได้พ่อแกงอ่อๆจอกเจาะ พ่อป่นพ่อแกง ขอบคุญคุณหลายๆที่ทุกคนมันผ้าบุป่าหน่อไม้ผ้าบุเหล่าบุป่าบุดง ไปเอาไม้ทางไผ่อยู่อยู่สวนเอาเองแล้วมาแกงเที่ยง แต่ว่ามันก็จะบ่แม่นเที่ยงนะคุณมันเลยไปแล้วบ่ทันดอกพ่อกับนายสบายดีบัดดีค่ะ ฝนสิตกมากะบกสิลนผ้าสิห้องไผ่ของไรงัว ผัวสินี้ก็มาตีลูกตีเต่า แล้วมาตีกระเทยเฒ่าผู้นางอยู่เฮือนว้ายมาตีนางได้